สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องอุ๊ซัง ชาแนล มื้อนี้มาในรูปแบบใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดงานค่ะ อยู่บริษัทเนาะพี่น้องขออนุญาตถอดก่อนลายซ้ำลายซ้อน อันนี้เป็นการป้องกันเวลาเจ้าของไปแพร่กับผู้อื่นนะพี่น้องเด้อเป็นการป้องกันน้ำลายเจ้าของฟุ้งกระเด็นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแมสอ่าเป็นหน้ากากอนามัยพี่น้องโอ้ยขออนุญาตนะคะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตถอดหน้ากากแป๊บนึงเดี๋ยวเว้ากับพี่กับน้องกันยี่ใส่ขึ้นคือเก่าละค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดงานอยากให้พี่น้องรู้ว่าเฮาออกไปข้างนอกเขายังมีวิธีการป้องกันเจ้าของจังไดแน่นอกจากใส่หน้ากากอนามัยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังมีสเปรย์ตรงนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดได้พี่น้องพกพาไปทางใดก็ใส่กระเป๋า ไปทางใดฉีดเจ้าของฉีดใส่มือฉีดใส่แขนก็ได้พี่น้องลูบทำความสะอาดได้ค่ะเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสเปรย์ทำความสะอาดพวกโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงต่างๆลูกบิดเป็นคอมพิวเตอร์ก็ดีเป็นโน้ตบุ๊กก็ดีเป็นปรินเตอร์ก็ได้ฉีดทิ้งไว้สิบนาทีพี่น้องเซตออกตัวนี้ฆ่าเชื้อไวรัสได้อย่างดีเลยค่ะอันนี้เห็นเป็นขวดสเปรย์นี่พี่น้องเอ้ยมีซื้อข่อยเนี่ยข่อยซะแม่นเกิดมาไอ้ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่เนี่ยพี่น้องใหญ่จนป่านนี้ข่อยต้องเขียนชื่อไว้ย้อนว่ามันหยังมันแพงปานทองคำแอลกอฮอล์เนี่ยพี่น้องต้องขอบคุณบริษัทบริษัทเนี่ยใจดีใจดีแจกพนักงานทุกคนข่อยก็เลยเอาขวดสเปรย์นี่ล่ะมาใส่แอลกอฮอล์ไว้ถ้าฉีดอยู่ออฟฟิศพี่น้องย่างไปทางใดมาใดมานั่งโต๊ะเนี่ยไว้ถ้าเซตทำความสะอาดได้คือกันพี่น้องเนาะตรงนี้นะก็สามารถทำความสะอาดได้ส่วนหนึ่งเวลามานั่งโต๊ะพี่น้องฉีดใส่มืออ่ะเซตทำความสะอาดได้เลยนี่ล่ะเป็นวิธีการป้องกันเจ้าของง่ายๆเวลาออกจากบ้านพี่น้องบ่เป็นภาระผู้อื่นหล่ะกับผู้อื่นบ่ย่านเฮาเฮาบ่ย่านผู้อื่นด้วยเพราะว่าเฮาเนี่ยมีการป้องกันเจ้าของแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงเด้พี่น้องเวลาพี่น้องกินข้าวกินน้ำกินแก้วกินอีหยังก็แล้วแต่เนี่ยใส่ซ้อนเฮาใส่แก้วเฮาเด้อพี่น้องอย่าไปใส่ร่วมกับผู้อื่นอดเอาก่อนให้ช่วงไวรัสโคโรนามันผ่านไปได้ด้วยดีด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ว่างใดนี่ข่อยไปห้องน้ำข่อยมีคลิปเด้พี่น้องมีวิธีการล้างมือให้พี่น้องพร้อมพี่น้องเห็นแม่นบ่ข่อยล้างมือแล้วบัดที่นี่ข่อยเอาแขนเสียข่อยเนี่ยไปเปิดก๊อกน้ำปิดก๊อกน้ำย้อนเนี่ยพี่น้องเขาล้างมือสะอาดแล้วเขาเอามือเฮาเนี่ยไปจับก๊อกน้ำให้หยังข่อยก็เลยใส่แขนศอกเพราะว่าแขนศอกข่อยเป็นเสียแขนยาวร่างกายเฮาบ่ถือบัดนี้นี่ ข่อยมานั่งโต๊ะมันบ่คักใจพี่น้องข่อยก็เลยใส่สเปรย์ตัวนี้ล่ะฉีดไปมองเสียพี่น้องเอ้ยฉีดแล้วข่อยก็เอากระดาษทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดอีกเทื่อนึงเพื่อป้องกันเชื้อโรคป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆพี่น้องจังซี่ล่ะวิธีการป้องกันง่ายๆอย่าพยายามเอามือเจ้าของเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสิ่งที่มันเป็นเชื้อโรคเด้อพี่น้องเพราะว่ามันติดมากับสิ่งนั้นละแต่ว่าถ้าเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีเฮาก็ป้องกันง่ายๆฉีดพวกสเปรย์พวกแอลกอฮอล์ฉีดพวกฆ่าเชื้อพวกนี้ลงไปก็ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเฮ็ดงานก็เลยอยากให้พี่น้องได้รู้วิธีการป้องกันเจ้าของว่าจังไดบ่แม่นว่าโอ้ยเชื้อไวรัสกูบ่ออกจากบ้านดอกกูติดเชื้อไวรัสเฮามีวิธีการป้องกันเจ้าของได้รักษาเจ้าของได้ง่ายๆพี่น้องเนาะแล้วก็ เสร็จแล้วเฮ็ดงานเสร็จแล้วกลับไปบ้านเฮาก็ดูแลทำความสะอาดร่างกายอาบน้ำเจ้าของปกติจังซี่ก็เป็นปกติแล้วก็เชื้อโรคไวรัสโคโรนาก็บ่ได้ถามหาเฮาแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มาแบบคิดฮอดพี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปยี่มีคลิปการล้างมือมานำเสนอพี่น้องอยู่เบิ่งวิธีการล้างมือก็ได้เนาะพี่น้อง กันใหม่โอกาสหน้าเด้อพี่น้องกับช่องอุ๊ซัง ชาแนลไปแล้วค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ